วันนี้เป็นวันพิเศษมากเลยครับ เพราะว่าผมได้เปิดให้น้องๆมาร่วมสนุกกับกิจกรรมที่ผมได้เปิดขึ้นนะครับ ซึ่งน้องๆนั้นมาจากโรงเรียนสาธิตละออุทิศจังหวัดสุพรรณบุรีกว่า 30 คน แล้วก็บรรยากาศค่อนข้างดีเลยฮะ และนี่คือผมเองครับผม คนตรงกลางที่ใส่เสื้อสีดำนะครับผม แล้วก็ผมจะมาเป็นคนนำสอนและจะพาเด็กไปสนุกด้วยกันกับการปั้นนะฮะ ผมจะเริ่มจากการสอนพื้นฐานง่ายๆ คือการปั้นแบบขด เพื่อให้เด็กๆรู้จักการสร้างรูปร่างของดิน แล้วก็เข้าใจโครงสร้างของดินนิดนึง แล้วก็จะทำให้เด็กไม่เบื่อมาก เพราะว่าถ้าสอนลึกไปมันก็จะน่าเบื่อใช่ไหม แต่ที่พิเศษกว่านั้นคือผมจะให้พวกเขาได้มีอิสระในการปั้นด้วยตัวเอง อยากปั้นอะไรก็สามารถปั้นได้นะครับผม บางคนก็จะปั้นแก้ว บางคนก็อาจจะปั้นของตกแต่ง แต่ถ้าบางคนอยากลองปั้นอะไรที่มันแบบแปลกๆใหม่ๆ ผมก็จะเดินเข้าไปสอนเป็นรายบุคคลเอานะฮะ เพื่อที่จะได้ให้เด็กนั้นเกิดความเพลิดเพลินแล้วก็ไม่เบื่อไปซะก่อน อีกไฮไลท์หนึ่งของคอร์สนี้นะฮะ นั่นคือผมจะให้เด็กๆแต่ละคนนะฮะ มาได้ลองประสบการณ์การขึ้นแป้นหมุน ซึ่งก็มีผู้ช่วยพิเศษของผมนะฮะ ที่จะมาช่วยทำการให้เด็กๆนั้นได้จับการขึ้นแป้นหมุน เพื่อให้เด็กนั้นรู้สึกแบบสนุกแล้วแบบรู้สึกแปลกๆ ได้เรียนรู้วิธีการทำแก้วโทอิงแบบใกล้ชิด และได้สัมผัสประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครนะครับผม แล้วสิ่งที่ทำให้ผมมีความสุขที่สุดคือการได้เห็นแววตาที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นของเด็กๆ พวกเขาได้ลองจับดินปั้นขึ้นรูปด้วยมือของตัวเองและสร้างผลงานที่เป็นหนึ่งเดียวของตัวเขาเอง นี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงได้ชอบในการสอนมาก ไม่ใช่แค่ให้ความรู้แต่เป็นการมอบความสุขความภาคภูมิใจแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกน้องๆเด็กๆทุกคนนะครับ แล้วคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณบุคลากรแล้วก็คณาจารย์ของทางโรงเรียนสาธิตละออุทิศจังหวัดสุพรรณบุรีกันด้วยนะครับ ที่ได้นำเด็กมาร่วมสนุกกันกับกิจกรรมของผมที่ผมได้จัดขึ้นนะครับผม แล้วก็งานทุกชิ้นของทางเด็กๆผมจะนำไปเผาแล้วก็นำไปทำสีเพื่อที่จะได้ส่งมอบให้กับเด็กๆในภายภาคหน้ากันอีกทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ